ครับสวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้จะเป็นการสาธิตการทดลองเรื่องการหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนและเลนส์เว้านะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองเราจะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงตัวนี้นะครับ แหล่งกำเนิดแสงตัวนี้จะได้ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ชุดเลนส์นูนนะฮะ เลนส์เว้า นะครับ แล้วก็ วัตถุหมายเลขหนึ่งนะฮะที่ใช้แทนวัตถุ แล้วก็ฉากรับภาพ นะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นชุดราง นะครับ ที่จะใช้ในการยึด ชุดเลนส์นูนวัตถุฉากรับภาพแล้วก็ แหล่งกำเนิดแสงของเรานะครับซึ่ง ไอ้เจ้าตัวรางตัวนี้นะครับมันจะมีสเกลบอกนะครับว่าตำแหน่งที่เรา วางตำแหน่งวัตถุตำแหน่งเลนแล้วก็ฉากรับภาพนะครับอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะฮะซึ่งตำแหน่งตรงนี้สเกลตรงนี้เป็นสเกลเซนติเมตรนะครับเราจะใช้ นำมาคำนวณในการ หาระยะภาพแล้วก็ระยะวัตถุต่อไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตอุปกรณ์ในเบื้องต้นนะครับว่าเราจะติดตั้งอุปกรณ์ยังไงนะครับ โอเคครับนี่เป็นรูปแบบการเซตอุปกรณ์ในเบื้องต้นนะครับเราก็ นำ แหล่งจ่ายไฟของเรานะครับเชื่อมเข้ากับ อะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับแล้วก็จะมีแสงปล่อยออกมานะครับ step แรกก่อนนะครับเราจะต้อง ตั้งเรียงตามลำดับให้มันถูกต้องนะครับตามไดอะแกรมใน เอกสารนะครับก็คือ เริ่มจากแสงนะครับ มาผ่านวัตถุจริงๆก็ต้องมาผ่านเลนนะครับแล้วก็มาผ่านด้วยฉากรับภาพนะเราสังเกตที่ ชุดแรกก่อนนะครับที่ยังไม่ได้ผ่านเลนนะครับเราจะสังเกตว่าเงาที่ไปตกกระทบที่ฉากรับภาพนะครับมันจะเหมือนกัน นะครับกับมีรูปแบบเหมือนกันกับวัตถุ นะครับ นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะ มีลักษณะเหมือนกัน นะครับทีนี้ถัดมาเราจะนำเลนนูนนะครับนำเลนนูนเข้ามา คั่นกลางนะฮะระหว่าง ตำแหน่งวัตถุแล้วก็ตำแหน่งภาพนะครับเพื่อที่จะดูว่าภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพลักษณะใดนะครับ เมื่อเรานำ เลนนูนนะฮะมาวางคั่นกลางระหว่างวัตถุแล้วก็ฉากรับภาพนะครับเราจะสังเกตเห็นว่านะครับที่ฉากรับภาพนะฮะก็จะมี ภาพที่เกิดขึ้นนะฮะจากแสงที่ผ่านวัตถุ ผ่านเลนแล้วก็มาตกกระทบที่ฉากรับภาพนะครับ นิสิตดูนะครับ มันจะ เป็น ภาพจริงหัวกลับนะครับซึ่งก็จะ สลับกันกับรูปวัตถุหมายเลขหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับตอนที่นิสิตติดตั้งจะต้อง ตั้งแนวนะฮะของลำแสงนะฮะที่มาผ่านช่องของวัตถุ ตั้งให้มันตรงกันกับแสงที่จะมาผ่านเลนแล้วก็ให้มาตกกระทบที่ฉากรับภาพนะครับซึ่งให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับให้เห็นอย่างชัดเจนนะเพื่อที่จะได้หาตำแหน่งที่ ง่ายเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะนิสิตจะสังเกตเห็นว่านะครับ ขนาดของภาพนะฮะมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะฮะเราทำการเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะอยู่3ชิ้นนะฮะก็คือมีวัตถุนะฮะมีตำแหน่งเลนแล้วก็ฉากรับภาพนะฮะนิสิตจะต้องเลื่อนดูนะครับ ว่าตำแหน่งไหนที่มันเกิดภาพชัดที่สุด นะครับนะ นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ ในการทดลองนี้นะครับ จะต้องอาศัย แสงภายนอกนะฮะค่อนข้างที่จะมืดพอสมควรนะครับจะได้เห็นปรากฏการณ์นี้อย่างชัดเจนนะครับครับถ้าเราเลื่อนตำแหน่งของฉากรับภาพนะครับณตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่านะฮะก็คือ ขนาดของภาพนะฮะมันจะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง หรือในขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งของ เลนนะฮะเปลี่ยนตำแหน่งของเลนนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนิสิตก็จะต้องลองเปลี่ยนตำแหน่งพวกนี้ดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ภาพที่เกิดขึ้นนะฮะจากเลนนูนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งเลนนูนนะฮะนิสิตสังเกตนะฮะมันขนาดภาพนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่มันจะขึ้นอยู่กับ ความสัมพันธ์ระหว่างระยะภาพกับระยะวัตถุด้วย นะครับ ทีนี้พอนิสิตทำการ เลื่อนนะฮะ เลื่อนตำแหน่ง ต่างๆแล้ว เห็นว่านะครับ จุดไหนนะฮะที่มันมี ความคมชัดมากที่สุดนะครับความคมชัดมากที่สุดนะฮะนิสิตก็ หยุดไปที่ตำแหน่งนั้นนะครับแล้วก็ทำการ บันทึกตำแหน่งนะฮะ บันทึกตำแหน่งที่อยู่ชุดรางแล้วก็ ทำการวัดขนาดภาพนะฮะซึ่งไอ้เจ้าตัวขนาดภาพนี้เราจะวัดยังไงนะฮะ เพื่อให้มันง่ายนะฮะในการทดลองนี้เราอ้างอิง ระยะขนาดภาพนี้นะครับตามความสูงนะฮะนิสิตสามารถใช้ไม้บรรทัดนะฮะวัดความสูงนะฮะจากเงาที่เกิดขึ้นนะครับบนฉากรับภาพได้เลย นะครับซึ่งก็จะมีภาพที่เป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ นะครับขึ้นอยู่กับว่า ตำแหน่งไหนที่นิสิตทำการ ทดลองหาแล้วก็ได้ตำแหน่งภาพที่ชัดที่สุดนั่นเอง นะครับ ถ้านิสิตได้ตำแหน่งภาพที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับนิสิตก็ทำการ บันทึกนะครับตำแหน่งนะของแต่ละตัวนะฮะเช่นวัตถุเนี้ยอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่โดยประมาณนะครับมีอยู่ที่ 3.6 ตำแหน่งเลนนะฮะ เลนนูนเนาะอยู่ที่ประมาณ 10.2 อย่างเงี้ยแล้วก็ฉากรับภาพที่เราใช้การ รับเงาภาพนะฮะอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่สเกลที่ 27 นะฮะหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับนิสิตจะต้องทำการ คำนวณออกมานะครับว่าระยะวัตถุและระยะภาพมีค่าเท่าไหร่แล้วก็นำไปคำนวณหาความยาวโฟกัสต่อไปนะครับส่วนขนาดภาพนะฮะก็อย่างที่แนะนำไปนะฮะนิสิตสามารถวัดความสูงนะครับวัดความสูงของ เงาภาพที่เกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับเลนนูนนะฮะก็ จะมีวิธีการนะครับทดลองโดยประมาณนี้นะฮะต่อไปเราจะไปดูการทดลอง เกี่ยวกับการหาความยาวโฟกัสของเลนส์เว้านะครับก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับว่า เราจะมีวิธีการหาความยาวโฟกัสเลนส์เว้ายังไงนะครับตอนต่อไปครับการหาความยาวโฟกัสของเลนส์เว้านะฮะก็ลักษณะ การติดตั้งอุปกรณ์ก็จะคล้ายๆกันกับ การหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนนะครับทีนี้ เราก็ทำการ ตั้งแหล่งกำเนิดแสงนะครับผ่านวัตถุนะครับผ่านเลนส์เว้าแล้วก็มาที่ฉากรับภาพนะฮะ ทีนี้ให้นิสิตสังเกตก่อนนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี่ก็คือว่า พอแสงมาผ่านวัตถุนะครับแล้วมาผ่านเลนส์เว้าแล้วมาที่ฉากรับภาพรูปแบบภาพนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเหมือนกันกับวัตถุนะฮะนั่นก็คือว่าจุดตัดรังสีที่มันเกิดภาพมันจะไม่เกิดขึ้นที่ด้านหลังนะฮะมันจะมาเกิดขึ้นที่ด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ฉากรับภาพมารับด้านหลัง เลนส์เว้าแบบนี้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องนำเลนส์นูนเข้าช่วยอีกทีหนึ่งนะครับตาม ไดอะแกรมที่มีอยู่ใน report ของนิสิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะติดตั้งยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ทำการ เซตอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตอนที่ 1 โดยการใช้เลนส์นูนก่อนนะครับ เราติดตั้งเลนส์นูน เข้ามาก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เลนส์เว้าเข้าไป แล้วก็หาตำแหน่งของภาพนะฮะที่มัน ชัดที่สุดนะฮะตามที่นิสิตคิดว่าชัดที่สุดนะ ก็ หลายคนจะสังเกตนะครับว่าถ้ามันไม่ชัดนี่นะครับ ถ้าเราลองเลื่อนตำแหน่งภาพตำแหน่งวัตถุตำแหน่งเลนส์เนี่ยถ้ามันไม่ชัดนะฮะมันจะเกิด เงามัวมัวนะฮะบริเวณขอบเงานะฮะเพราะฉะนั้นนิสิตจะต้อง ใช้เทคนิคนิดนึงนะฮะในการหา ให้มันได้ภาพที่คมชัดที่สุดนะครับสมมุติว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่คมชัดที่สุดแล้วกันนะครับนะจาก เลนส์นูนก่อนนะครับ จากเลนส์นูนก่อน นะครับ จากนั้นเราก็นำเลนส์เว้านะครับ มาคั่นกลางระหว่าง เลนส์นูนนะฮะกับ ฉากรับภาพตามไดอะแกรมแผนภาพเลยนะครับนะ เราสังเกตนะฮะทีนี้ ผมจะลองเอาเลนส์เว้าเห็นไหมฮะเข้ามาคั่นกลาง นะครับภาพมันก็จะมัวมัว นะฮะภาพก็จะมัวมัวเพราะฉะนั้นเราก็ทำการ เลื่อนฉากรับภาพใช่ไหมครับเพื่อที่จะหาตำแหน่ง ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ตำแหน่งใหม่นี้นะฮะ ได้ตรงไหนที่มันชัดที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ นะครับ ทีนี้เรานำเลนส์เว้านะครับ เข้ามาคั่นกลางระหว่าง เลนส์นูนนะฮะแล้วก็ฉากรับภาพแล้วนะครับสมมติว่าเอามาคั่นกลางไว้ในระยะที่ห่างกันสักนิดนึงนะครับห่างกันสักนิดนึงแล้วเราก็มาสังเกตนะฮะสังเกต ภาพที่เกิดขึ้นจากฉากรับภาพของเรานะฮะจากการใส่เลนส์นูนเฉยๆก่อนนะฮะเราก็ fix ตำแหน่งนี้ไว้ จากนั้นเราก็เอาเลนส์เว้ามาใส่ นะครับแล้วก็สังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ มันจะเกิดภาพมัวๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ตำแหน่งที่มันโฟกัสนะตอนที่เลนส์เว้า นำมาใส่นะครับดังนั้นเราก็พอเรานำเลนส์เว้ามาใส่แบบนี้นะฮะ ภาพมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราก็ทำการเลื่อนฉากรับภาพนะฮะใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะหาดูว่าตำแหน่งไหนนะฮะที่มันเกิดภาพที่ ชัดที่สุดนะครับ แบบนี้สมมุติว่าสิ่งที่ผมได้มันเป็น ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งนี้ที่ชัดที่สุดนะครับ เราก็ทำการ บันทึกนะครับ บันทึกตำแหน่งใหม่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือตำแหน่งที่เป็น ตำแหน่งภาพนะฮะ ตอนที่เราเอาเลนส์ เว้าเข้ามาใส่ แล้วก็บันทึกตำแหน่งเลนส์เว้าด้วยนะครับ ว่าเลนส์เว้าอยู่ที่ ตำแหน่งเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะนำค่าพวกนี้นะครับไปคำนวณหา ระยะภาพระยะวัตถุนะครับ ที่จะเป็นความสัมพันธ์ของ เลนส์เว้าต่อไป นะครับ แล้วก็นำไปคำนวณค่าความยาวโฟกัสของเลนส์เว้านะครับนะเพราะฉะนั้นใน ตอนที่ 2 ตอนนี้นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราหาความยาวโฟกัสตรงๆจากเลนส์เว้าไม่ได้นะครับ เราก็นำเลนส์นูนเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ โดยการอันดับแรกหา ตำแหน่งที่ชัดเจนที่สุดของเลนส์นูนก่อนนะครับพอได้ตำแหน่งที่ชัดเจนของเลนส์นูนแล้วก็นำเลนส์เว้า เข้ามาคั่นกลางระหว่างเลนส์นูนแล้วก็ฉากรับภาพนะครับ จากนั้นก็เลื่อนหาตำแหน่งนะฮะที่มันชัดที่สุดก็คือเลื่อนตำแหน่งของฉากรับภาพนี่แหละนะครับ หาดูว่าจุดไหนที่มัน ชัดที่สุดนะฮะ พอได้แล้วก็ทำการบันทึกตำแหน่งของ เลนส์เว้าแล้วก็ตำแหน่งของฉากรับภาพเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของเลนส์เว้านะครับ แล้วเราก็ นำ ค่าพวกนี้นะฮะไปคำนวณเพื่อที่จะหาความยาวโฟกัสของเลนส์เว้าต่อไปนะครับ สำหรับการทดลองปฏิบัติการ นี้ก็ เบื้องต้นก็จะมีแค่นี้นะครับ พอใช้เสร็จแล้วนะฮะนิสิตก็จะต้องทำการเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ